การพัฒนาและการประเมินคุณค่าทางสังคม Social Value Accelerator หรือ SVA คือแผนการดำเนินงานความร่วมมือระหว่างสมาคมผู้ประเมินมูลค่าทางสังคมไทย และเครือข่ายภาคี ที่มีความมุ่งมั่นและเจตนารมณ์ร่วมกัน เพื่อผลักดันแผนการดำเนินงาน ด้านการประเมิน Social Value ที่มีหลักการและมาตรฐานในการประเมินสะท้อนคุณค่าทางสังคม เพื่อบูรณาการให้เกิดการนำข้อมูลคุณค่าทางสังคมไปสู่การตัดสินใจ และการวางแผนดำเนินงาน จัดสรรงบประมาณ สู่การสร้างคุณค่าทางสังคมให้แก่หน่วยงานทุกประเภท ทุกภาคส่วน นอกจากนี้ยังตอบโจทย์ความคุ้มค่า ลดต้นทุน และทรัพยากร ในขณะเดียวกัน สะท้อน Impact ทางสังคมอย่างยั่งยืนในทุกแง่มุมด้วย SROI หรือการวิเคราะห์ผลตอบแทนทางสังคม แผนการดำเนินงาน SVA มีด้วยกัน 3 มิติได้แก่ 1. เพื่อยกระดับพัฒนามาตรฐาน ผู้เชี่ยวชาญ ระบบการดำเนินงาน และแนวทางการประเมิน และบริหารจัดการผลสัมฤทธิ์ทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อบูรณาการคุณค่าทางสังคม 2. เพื่อผลักดันตั้งแต่ระดับนโยบาย ระดับปฏิบัติการ ในกระบวนการดำเนินงานของหน่วยงานและภาคีที่เกี่ยวข้อง เพื่อสะท้อนความคุ้มค่าและผลตอบแทนทางสังคม อันนำไปสู่การวางแผนบริหารและพัฒนาปรับปรุงทิศทางและแผนการดำเนินงานของหน่วยงาน 3. เพื่อมุ่งสร้างสมดุลทั้งผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือของภาคีเครือข่าย และหน่วยงานในสังคม เพื่อร่วมพัฒนาประเด็นเกี่ยวข้องในด้านต่างๆ อันนำไปสู่ความร่วมมือ การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กับสมาคมผู้ประเมินมูลค่าทางสังคมไทย จะดำเนินงานภายใต้ 4 ประเด็นสำคัญดังนี้ 1. Social Value Professional Development ซึ่งพัฒนาวิชาชีพและองค์ความรู้ในการบริหารจัดการและติดตามประเมินผลลัพธ์ทางสังคม การรับรองผู้ประเมินและผู้สอนการประเมินมูลค่าทางสังคมตามมาตรฐานสากล Assurance Standard เพื่อส่งเสริมความน่าเชื่อถือและตรวจรับรองรายงานการประเมินผลตอบแทนทางสังคม 3. Academic Forum and Partnership เพื่อส่งเสริมงานการพัฒนาเผยแพร่ งานวิจัย งานวิชาการที่เกี่ยวข้อง ทั้งเครือข่ายภายในระดับประเทศ และระดับสากล 4. Impact Data Portal เพื่อส่งเสริมการพัฒนาระบบการบริหารจัดการข้อมูลเกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ทางสังคมระหว่างกัน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และเร่งขยายผลสู่วงกว้าง ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กับสมาคมผู้ประเมินมูลค่าทางสังคมไทยนี้ ในการขับเคลื่อน Social Value Accelerator จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นในการยกระดับมาตรฐานงานวิชาการด้วย Social Value และร่วมกันสร้าง Impact ในระดับภูมิภาค ซึ่งอาจจะสามารถต่อยอดไปสู่การสร้าง Impact ทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศได้ในอนาคต